สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านไดมอนด์ เลสซิ่ง นัดกันประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวจะล้อหมุนนะครับ เอากุญแจตก รอเจ้าของร้านอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปหา เจ้าของร้านหน่อยเพราะว่า นัดกัน บ่ายโมงครึ่ง กู๊ดกันน็อก นี่เด็กร้านสบายใจเลยร้านนี้ สวัสดีครับ
เรือนะ
ขึ้นเรือวันนี้ขึ้นเรือ
โอ้
ในวันนี้มีเรือขึ้นเว้ย ไงผู้ร่
ค่ะ เรือริ้วค่ะ
ไม่กลัวแดด
วมชะตากรรมเราครับผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้เห็นบอกว่ามีเรือให้ขึ้นด้วยนะครับ
เฮียจะลากเรือไปด้วย
เดี๋ยวป้าลากเรือไป
ใช่ใช่มีเรือไป
ไปหุ่นได้เดี๋ยวนี้
ของเฮียมาร์คขับเป็นอะไรไปวันนี้ขับเป็นรถเหรอ
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ของอะไรครับ
ฮอนด้าครับ
ฮอนด้ายี่ห้ออะไรครับ
เอาฟอร์เฟซ่าครับ
แฟซ่านะครับแฟซ่า 350รอผมเลยนะครับเพราะผมแรม
ครับ ครับ
มีครีมนวดด้วยนะคะ
ฮะ
ครีมนวด
มีครีมนวด
นวดด้วย
แฟซ่า
เอซ่า19 บาท
อ๋อโอเคไปอาบน้ำที่เขื่อนพอดีเนาะ
ครับ
โอเค
เนี่ยเฮียป้ามีฝักบัว
เนี่ยทำ
ได้อะไรนี่เราได้อะไรนี่
สบาย สิ่งนี้เราได้มา
เราได้สาระอะไรนี่
อีกหนึ่งคนมาแล้ว
เวฟตัวแรง เวฟพัน
เอ้า
เฮ้ย
ผมนึกว่าเฮียจะขี่รถยนต์ไป
เอา รถอย่าง มอไซค์ไป
โอ้ยว่าทริปมอไซ
อุ้ย
ทริปมอไซค์เนาะ
ค์
ผมว่าเฮียมาร์คขี่รถยนต์ไปแน่นอนเลยเดี๋ยวกลัวพี่แพรร้อน
พี่เพบอกกูไปมาหมดแล้ว
อะไรเอามันก็มันเลยวัยนั้นมาแล้วไง
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
เว้ย น้องว่าแก่น้องว่าแพ้
ไม่หมายถึง ไอ้เนี่ยแบบ ชอบความสบายไปแล้วไง
เฮ้ยไปอยู่
นึกว่าไม่เอา มา
ก็สมาชิกก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนี่ เตรียมตัวใส่
ผมไม่ได้เปรียบเพื่อนเอา07ไป สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สมาชิกเราก็มาแล้ว
ไม่เคยไปนี่นำทาง
มากันครบแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเดินทางออกจากร้านไดมอนด์ ร้านไดมอนด์เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ส่วนกุ๊ดกันน็อกเป็นร้านขายหมวกกันน็อก เดี๋ยวเราจะ ไปขี่มอเตอร์ไซค์ ไปกันเลย ส่วนเฮียป้าก็จะเอาเรือนะครับตามหลังไปวันนี้ก็จะได้ feel ไปขี่เรือด้วยเนาะ โอเค อีขาวผมเนี่ยแต่ว่าคันนี้เป็นรถแรงนะฟอร์ซ่า 350ตัวใหม่ตัวนี้ เอ้350ป่ะ ไม่คันใหญ่ยังไง ก็พยายาม อย่าขับเร็วนะครับรอผมด้วยนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกกันเดินทางกันเลยนะครับ จากร้านกู๊ด จากร้าน ไดมอนด์สตูดิโอ
ชัวร์
มาอยู่2 ครั้งนี่แหละ จริงๆมันต้องไปอีกซอยนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้ลัดไปได้หรือเปล่าต้องลองไปดู
ไป
ไป ถึงแล้วนะครับตอนนี้ บริเวณทางเข้า น้ำดำคาเฟ่เป็นคาเฟ่ไม้ไผ่ลอยน้ำนะ อยู่ตรงเขื่อน อยู่ตรงสะพานเทพสุดาเนาะ ตรงสะพานเทพสุดาเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอสมาชิกมาเพิ่มเติมนะครับ
มาแล้ว
นู่นมาแล้วมาแล้ว2 คัน3 คัน
หายแล้ว โอ้โหบอก
อยากร้อนเลย
อีไม่รอเลย
กูก็นึกว่ามา
อันนั้นมันแพน้ำดำตกปลาหรือเปล่า
แมปหนูว่าไม่จบตรงนั้น โอเค
แต่แบงค์มัวแต่ถ่ายพี่หนุ่ม ไปยืนโบกอ้าวสัตว์ไปฟิว
นะครับ อันนี้ก็หมวกกันน็อกน่าจะของ KYT ใบนี้น่าจะประมาณ 15,000
3,000ครับ
เอาละ
กินพ่อแบบ
หนูมีขาย
ไกลนะ
เออร้านแอนมีขาย
นั่นแหละมีไข่ แต่ว่าผมว่ามันหนักหัว
พี่ผู้ผ้าเขา
มาได้หลายทาง
อ๋อแสดงว่าอัน
ที่จริงเราไม่นี่ก็ได้ที่จริงเราไม่เลี้ยวมาทาง ไอ้นี่ก็ได้เราตรงมาก็ได้มาได้หลายทาง เป็นสะพานไม้ไผ่ให้เดินอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ โค้งเคงโค้งเคงเดินเบาๆนะจ๊ะ นะครับสะพานไม้ไผ่
ไม่โยกเยอะ
โอ้ยเขาจะอุ้มลูกอุ้มหลาน
อย่าเดินเร็วเราอะเดินเร็ว
ได้บ่ค่ะ
ไปเลย
ได้อยู่
นาเล็ก
วิ่งเลยอย่าเดิน
ภูเขานี่สนุกเลยถ้ามาภูเขาชอบ
เรียนเลย
ตกน้ำพร้อมลูกข่อยไปนี่
ก็แม่ไม้จะบุงมาเสียบลงสบอยแล้วยังเมาเรืออยู่
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ที่เย็นนะครับโอ้เย็น พอเข้ามาถึงตรงนี้แม่งเย็นเลยว่ะ
อาสั่งเลยสั่งไปสั่งเลย
นี่เสียงไม้ไผ่ลั่นป๊อแปะป๊อแปะ
เขียวเย็นหรือเปล่า
อยากกินแล้วช่างปั่นเลย
เอาเหรอ เอาอะไรนมสดมะพร้าวเหรอ
เนี่ย
เอาเขียวเย็น
เอาหวาน เอาหวาน
เอ๊ะมีเค้กจ้ะเค้ก
เอา
มีเค้ก
นมสดมะพร้าว
มีเค้กด้วย
รสช่อง
มีเค้ก
89 บาท
ทุกชิ้นนี่89 บาท นี่ เอ็มบอกอันนี้เอานี่
นี่เหรออะไรอ่ะ
เอานี่
เป็นคาราเมลคัสตาร์ดคาราเมล
ป่าเรามาบ่ถึงด้วย
ไป
ชิ้น แล้วก็
พี่ต้องส่งแมปที่อยู่อะ
ชาไทย
ที่ตัวเนี้ยส่งไปเลย
บรรยากาศนี่เป็นแบบ feel นั่งห้อยขาเลยนะครับ โอ้ผมถ่ายให้ดู feel ห้อยขา ดูดิ feel ห้อยขา feel ห้อยขาแบบนี้เลยนี่ วิวข้างหน้าก็จะเป็น
หนุ่มนั่งไหนนี่
นั่งตรงไหนก็ได้ที่พวกเรานั่งกันได้ นี่เห็นไหม วิวข้างหน้าก็จะเป็น เขื่อนลำปางแล้วก็มีกระชังปลาของเกษตรกรที่เลี้ยงปลานะครับ จะเป็นอำเภอสาสขัน ส่วนฝั่งทางนู้นจะเป็นอำเภอหนองกรุงศรีนะครับฝั่งทางนู้นเป็นอำเภอหนองกรุงศรี เสร็จแล้ว
เชิญครับ
อยู่แบบ
ชาเขียวนม ชามันจะอยู่ข้างบนนะครับไม่เหมือนร้านอารมณ์ดี
70
ตกหลุมทีข้างหลังนี่คือว่าล้าวไปถึงสมอง
โอ้
น้องเอาไม้ขี่รอบนึงอ่ะใกล้กับพี่แพร
ตกหลุมแล้วมันไปเลย
รสชาติใช้ได้ใช้ได้ ดูเมนูเด็ดเนี่ย ลอดช่องปั่น หวาน 25%
นี่ไงคนมาบ่อยๆให้
ร้านข้าวแนะนำไหมคะ
ร้านข้าว ถ้าอยู่นี่ร้านแซ่บๆเหรอ อยู่นี่ก็เป็นลีกินแซ่บหนึ่ง นะครับร้านลีกินแซ่บ
ชาบูไหมพี่ เฮียก็อยากกินนะ
ชาบูก็อยู่นี่ก็มี
ได้นะ
เจียนเอียน
พี่แพรอยากกินร้านไหน
ไปนั่งดูพี่กินกันได้
ชาบูอยู่นี่ก็มีนี่แซ่บอยู่
พรุ่งนี้ไปเดินเช้าพรุ่งนี้ไปเดินเช้า
ยังไงบ้างแซ่บไหม
แซ่บเนี่ย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติขมขื่น เพราะเมื่อเช้านี้ วิ่งไปร้องไห้ไปครับ
ใครไม่รู้ค่ะหลอกริวไปวิ่งหา
ใครไม่ลุกมาวิ่ง ใครไม่ลุกมาวิ่ง
ผมลุกแต่ไม่วิ่ง
ลุกมาบอกว่า
เราไปเลยไปเลยนะตั๊ก
ไม่เอาเลยทิ้งไปอาทิตย์หนึ่ง
มือให้เกียร์หน่อยพี่หนุ่ม
บรรยากาศน้ำดำคาเฟ่ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากพาครอบครัวมานั่ง ชิลๆสบายๆก็ ถือว่าเหมาะนะเพราะว่ามัน ร่มใต้ไม้ไผ่เนี่ยมันค่อนข้างจะเย็นนะครับ เรือหลังคาไม้ไผ่ที่เย็นแล้วก็กับลมที่มันพัดมาตลอดนะครับ ที่อยู่ตรงเขื่อน อยู่ตรงสะพานเทพ กาฬสินธุ์ก็เย็นใช้ได้ทีเดียว เครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะครับแล้วก็มีเค้กบริการ หลายรสชาตินะ เอารถเอาเรือมาให้เราลงไปนั่งเล่นก่อนนะเพราะว่าแกบอกจะเอาเรือมาให้เรานั่งเล่นนะ เดี๋ยวรอ แซ่บหลายจนต้องสั่งเพิ่ม อันนี้เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิด8 โมงถึง6 โมงเย็น
เปิด8 โมงถึง6 โมงเย็นอ๋อ นี่ได้แล้วเครื่องดื่ม อันนี้คือชา
พีชโซดา
ชาพีชโซดาข้างล่างเป็นโซดา
ข้างบนเป็นพีช
ข้างบนเป็นพีช
บ้าบอยเป็นซุ่ม
บอก นะครับไปบริการ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น วันหยุดนะครับจะเลิกหยุดไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่หยุดเนาะเปิดทุกวัน
ทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน ตอนนี้เรือเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาเรือลงน้ำกันนะครับ โอ้โห ค่อยๆค่อยๆยางนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาเรือของเฮียป้าลงน้ำกันนะครับ เทียบเรือเทียบเรือเอาเรือลง มาแล้วครับเรือลำนี้ของเฮียป้า888
ขึ้นง่ายแค่
ปลา
ปลาหรือ
วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้ปลาเยอะไหมครับ
ไม่ได้ดัง
อันนี้ค่ะอันนี้
ฮะ
ปลาได้ปลา
ปลาดัง
ปลาดัง เป็นญาติกับปลาดาว
ว่าน่าจะนั่งได้4 คนนี่แหละดูทรง
มันรูดเป็นเหมือนล่มเห็นไหม
อ๋อดีจัง
มันรูดเป็นเหมือนล่มเนี่ย
มันที่กลางออก
เฮียกินอะไรไหมครับ กินอะไรเอาอะไรก็ได้ครับ พ่อไป
เอาทับทิมหรือเอาอะไร
เอาทับทิม
ขึ้นข้างบนเดี๋ยวมันจะหักไง
ไป
เกรงใจเขา
เลย
ไปแล้ว
ฝากลูกเมียเขาด้วย
เธอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เงียบดีครับ
นู่นทีมงานเอาเรือลงแล้วไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้ว แต่ว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำดำคาเฟ่อยู่นะก็ เขาอยู่ได้เรื่อยๆเนาะ เปิดบริการตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นมาได้มาได้ บรรยากาศยังดีนะน่านั่งอยู่เลย นี่ครับชิวๆสบายๆ
ฟานลงหลายๆ
โอเคเดี๋ยว
แซงไปบ่
วันนี้เราจะขึ้นเรือไปกันแล้ว
ฮะ
ตรงนั้นคือที่เราจากมานะครับตรงนั้นคือที่เราจากมานะครับ ไปแล้วนะครับ
มันเบาเมื่อกี้นิ้วมันหนักเรือแรงมาได้
เที่ยวเลย ไปเลยครับไปเลย
มันหนัก
เนี่ยเหลียวไปเห็น
เชือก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  โอ้ตอหม้อใหญ่ตอหม้อใหญ่เฮีย โอ้ครั้งแรกเลยได้ลอดใต้สะพาน มันไม่หมดง่ายเลยครับ โอ้ตอหม้อแม่งกองนี้เลยดีกว่า โอ้ ไม่เคยไกลขนาดนี้ แล้วเรามาจากตรงไหนวะเนี่ยวะ
เบิดรอบแล้ว
เย่เย่
ไปแล้วป้าแมม มาลองดู
ถึงแล้ว ลานจอดเรือ
ไปนิ่มๆไปนิ่มๆ
เขาแบบซอฟๆนะ
โอ้เป็นครั้งแรก
ดันหัวเรือให้หน่อยอย่าให้โดนไฟเด้อ
เป็นครั้งแรกนะที่ได้ไป
ไปเฮียผมพาไปช้าๆกับแพป่ะ
ลอดใต้สะพานเทพ แม่งโคตรแจ่ม
มีเสื้อชูชีพอยู่
ลอดใต้สะพานเทพ
เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปใกล้ๆไปเบาๆเลย
หัวล้านกลับมาเลย
ใส่เสื้อเลย อ่ะพี่ตั๊กฝากหน่อย
แล้วทำไมเรามาอวดอัวคาเฟ่ข้าเจ้าถึง
ยังไม่ดีเลยเดี๋ยวเปล่าไปเลย
เสีย โอเค
เสื้อดีวะ
หลังจากที่ไปขับเรือ นั่งเรือเล่นกับเฮียป้าแกมาก็ลอด ตรงสะพานเทพฝั่งนู้นมาก็ ถึงเวลาที่เราจะกลับ ไปหาอะไรกินกันแล้วนะครับ นัดกันว่าจะไปกิน ร้านหยกเขียวกันนะ ในตัวเมืองกาฬสินธุ์ ก็สำหรับบรรยากาศคาเฟ่น้ำดำแล้วก็บรรยากาศของ กระชังปลาแล้วก็บริเวณโซน กลางน้ำสะพานเทพก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ถือว่าดีทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากมาล่องพงล่องแพอะไรก็น่ามานะ ผมว่ามันบรรยากาศมันน่าสนุกดีนะครับ <laughs> บรรยากาศก็ชิวๆ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แต่ กลับมาแต่ซาอุนี่ ไม่ได้ราคาไม่ได้อยู่แล้วขายบ่อย
ดูปลาเพื่อนได้ ตัวเริ่มเลย
ไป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 เบาเบาเบา
สำหรับทริปนี้ก็เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์และการเดินทางสั้นๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ